ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟทุกท่านนะครับก็มาพบกับผมจ่าบอลคนรักรถไฟอีกเช่นเคยนะสำหรับในวันนี้ก็มาพบกันในช่วงเช้านะที่บริเวณจุดตัดทางรถไฟ North Park นะ ซึ่งจุดตัดทางรถไฟแห่งนี้จะอยู่ระหว่างที่หยุดรถทุ่งสองห้องนะแล้วก็สถานีรถไฟหลักสี่ ด้านหลังนะด้านหลังคือถนนวิภาวดีรังสิตนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นทางรถไฟนะส่วนด้านตรงข้ามนะก็คือถนนกำแพงเพชร6นะครับผมซึ่งเลียบไปทางนั้นนะ แล้วก็ที่เราเห็นต้นไม้เยอะๆนี่นะก็คือ North Park นะ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นสนามกอล์ฟหรือว่าเป็นสวนสาธารณะอะไรสักอย่าง แต่ก็บรรยากาศสดชื่นดีนะผมเพราะว่าต้นไม้เนี่ยเยอะแล้วก็เป็นพื้นที่บริเวณกว้างเลยนะ ก็สำหรับวันนี้เราก็จะมาชมรถไฟในช่วง เช้าๆนะครับนี่ก็ถ่ายประมาณ6 โมงกว่าๆนะครับผม ตอนนี้ก็ประมาณ 6:20 แล้วนะ ก็เดี๋ยวเราก็มารอชมในคลิปนะว่าจะมีขบวนรถอะไรบ้าง นี่ด้านบนก็เป็นเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีแดงนะ ตรงไปด้านหน้านี่ก็เป็นสถานีหลักสี่นะครับผม โอเคนะเดี๋ยวเราก็ มารอชมในคลิปกันเลยนะ ครับตอนนี้เครื่องกั้นนะเครื่องกั้นบริเวณจุดตัดทางรถไฟ North Park นะ มีเสียงสัญญาณติ้งติ้งติ้งนะซึ่งเป็นสัญญาณบ่งบอกว่ารถไฟกำลังจะผ่านนะ ก็สำหรับขบวนแรกในคลิปนี้นะ จะเป็นขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางขบวนที่ 21 เส้นทางกรุงเทพอุบลราชธานีนะ เป็นรถแดวูนะครับผม ก็เห็นดวงไฟนะมาจากทางทุ่งสองห้องนะ ตอนนี้รถก็ยังผ่านได้นะเครื่องกั้นลงแล้วนะ แต่ก็มาดูรถไฟกันในช่วงเช้าๆนะบรรยากาศสดชื่นนะครับผม ครับไม่แน่ใจว่าจะสวนกับขบวนอุตราวิถีที่10หรือเปล่านะ น่าจะมาสองทางนะครับผม ฝั่งขาขึ้นแล้วก็ขาล่องนะ แต่ทางนี้น่าจะมาก่อนนะฝั่งขาขึ้น รถด่วนพิเศษดีเซลรางขบวนที่21กรุงเทพอุบลราชธานีนะ มาด้วยไฟ2ดวงของรถดีเซลรางแดวูนะ หนุ่มเกาหลีสุดยอดนักวิ่งนะ มาแล้วครับ โอ้โห4ตู้นะครับ ผ่านจุดตัดแห่งนี้ไปแล้วนะก็จะจอดที่สถานีหลักสี่นะครับผม ทางนี้มีไฟมานะ น่าจะเป็นด่วนพิเศษอุตราวิถีที่10เชียงใหม่กรุงเทพนะ ก็มาแล้วนะเป็นจังหวะที่กั้นทีเดียวได้2ขบวนเลยนะสุดยอดนะครับ บริเวณจุดตัดทางรถไฟ North Park นะ ด้านบนมีรถไฟฟ้าสายสีแดงวิ่งผ่านนะครับผม แม่สุดยอดจริงฮะ ด่วนพิเศษอุตราวิถีที่10นะครับเชียงใหม่กรุงเทพ มาด้วยรถจักรฮิตาชิเปิดไซเรนด้วยนะครับ4507นะครับ โอ้โห สุดยอดครับโอ้โห ขบวน10นะผ่านจุดตัด North Park แล้วก็จะจอดที่สถานีบางเขนเป็นสถานีต่อไปนะ ก็ผ่านไป2ขบวนแรกนะสำหรับขบวนต่อไปที่จะผ่านจุดตัด North Park นะ รถนำเที่ยวที่921กรุงเทพเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะ ซึ่งในปีนี้นะครับผมปี2564ก็จะมีวิ่งวันศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์นะ ปกติปีก่อนๆเนี่ยจะมีวิ่งเสาร์อาทิตย์อย่างเดียวนะ ปีนี้ก็เพิ่มวันศุกร์มาด้วยนะครับผม รถนำเที่ยวนะจะผ่านนะ ขบวน921มาดูนะว่า921วันนี้ดีเซลอะไรนะ อาจจะเป็นเจ้าเก่าหรือเปล่า แต่ก็ช่วงเช้าๆนี่แหมบรรยากาศสดชื่นจริงนะ ครับตอนนี้พนักงานประจำเครื่องกั้นเนี่ยก็ไปยืนโบกธงนะครับผม อำนวยความสะดวกให้ขบวนรถผ่านนะ ตอนนี้ก็เห็นแสงไฟของขบวนรถนะมาจากทางฝั่งทุ่งสองห้องนะผม มาแล้วครับรถจากฮิตาชิ รถนำเที่ยวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะรถไฟลอยน้ำนะครับผม วันนี้ ฮิตาชิ 4513 เจ้าเก่านะครับ โหริ้วขบวนสวยงามนะโดยตู้ JR West แล้วก็ตามด้วยบชสนะครับผม ใครโบกมือครับใครโบกมือโอ้โหสุดยอดครับ ตู้ท้ายครับโอ้โห มีคนโบกมือให้ด้วยนะเมื่อกี้ ขอบคุณนะขอบคุณที่ทักทายกันนะ ยังไงก็มิตรภาพระหว่างคนรักรถไฟเหมือนกันนะครับผม ขบวนรถนะก็จะจอดที่สถานีต่อไปคือสถานีหลักสี่นะ สำหรับตอนนี้นะก็จะเป็นขบวนรถเร็วที่140อุบลราชธานีกรุงเทพนะ ก็ดวงไฟนะมาจากทางฝั่ง สถานีหลักสี่นะฝั่งขาล่อง ดูจากลักษณะน่าจะอันสตอมนะ อันสตอม แคทนะแคท4120โอ้โห นะครับในริ้วขบวนเนี่ยก็มีตู้บพหสีใหม่นะครับผมสีส้มคาดดำนะ หรือที่ผมเนี่ยชอบเรียกว่าลายเสือ <laughs> ก็พ่วงมาด้วยนะครับผม เป็นบพหที่สวยงามมากนะ ก็ผ่านไปอย่างสวยงามนะขบวน140ครับตอนนี้เครื่องกั้นก็ลงอีกครั้งหนึ่งนะบริเวณจุดตัดทางรถไฟ North Park นะ สำหรับขบวนที่จะผ่านนะ น่าจะเป็นรถชานเมืองที่302ลพบุรีกรุงเทพนะ รู้สึกว่าจะมีดวงไฟนะสว่างมาจากทางสถานีหลักสี่นะครับผม มาแล้วครับ ยามเช้าๆนี้ก็บรรยากาศสดชื่นมากเลยนะครับผม <laughs> วันนี้รู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีแดดนะ ก็ยืนถ่ายก็ไม่ร้อนนะครับผม เข้ามาใกล้แล้วนะแสงสว่างเจิดจ้าเข้ามาทุกทีแล้วนะ ครับก็เห็นรถจักรอัลสตอม หน้าเหลืองนะครับผม มาแล้วครับขบวน302ลพบุรีกรุงเทพ รถจักรทำขบวนอัลสตอม4218โอ้โห สุดยอดนะคันนี้อัลสตอมตัวแรงแห่งลุ่มแม่น้ำยมนะ4218นะก็มีตำนานนะครับผมคันนี้นะ ผ่านไปแล้วครับ นะครับก็ตามสเต็ปนะหลังจากที่เราชมรถไฟกันสักระยะไปแล้วผมก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยมาพักชมบรรยากาศนะตอนนี้นะครับก็ข้ามฝั่งมานะครับผมทางรถไฟอยู่ด้านนั้นนะ อันนี้ข้ามฝั่งมานะอยู่ฝั่งสนามกอล์ฟ North Park นะ ก็ได้ถามผู้รู้มาแล้วนะครับผมเป็นสนามกอล์ฟนะ ก็ดูบรรยากาศด้านหลังนะ มาพักชมบรรยากาศต้นไม้ให้รู้สึกสดชื่นสบายตากันสักหน่อยนะครับผมนี่นะ นี่ทางนี้นี่ก็เป็นต้นไม้เขียวตลอดแนวริมถนนเลยนะ นี่นะผมสวยงามนะครับผมนะ ในระหว่างที่รถไฟยังไม่มาเนี่ยเราก็มาพักชมดูต้นไม้กันก่อนนะบรรยากาศธรรมชาติยามเช้าๆสวยงามนะครับผม ครับนี่ก็เป็นมุมมองบริเวณบนสะพานลอยนะพาเพื่อนๆมาชมมุมสูงกว้างๆสวยงามนะ นี่ด้านขวาเป็นต้นไม้โอ้สุดยอดนะบรรยากาศ ด้านหลังนะเป็นสน.ทุ่งสองห้องนะนี่นะ ก็เป็นถนนกำแพงเพชร6นะครับผมยาวตลอดแนวเลียบทางรถไฟนะ นี่ด้านบนก็เป็นเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับผมซึ่งในอนาคต รถไฟทางไกลเนี่ยก็มาวิ่งบนนี้นะ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศด้านข้างทางรถไฟนะบริเวณริมถนนวิภาวดีรังสิตนะก็มีการ จัดเป็นสวนหย่อมเล็กๆปลูกต้นไม้ไว้อย่างสวยงามนะครับผมมีการตกแต่งนะ นี่นะ โอเคนะเดี๋ยวเราก็มารอชมรถไฟกันต่อนะ ก็เป็นการพักชมบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับผม ครับก็สำหรับขบวนต่อไปนะก็เป็นขบวนรถสายอีสานนะ ขบวนรถเร็วที่135กรุงเทพอุบลราชธานีซึ่งจะผ่านจุดตัด North Park แห่งนี้นะ ตอนนี้พี่พนักงานประจำเครื่องกั้นนะครับก็ไปยืนให้สัญญาณขบวนรถนะ โบกธงเขียวนะครับผม มาดูกันนะวันนี้135ดีเซลอะไรนะรถจักรดีเซลที่ทำขบวนนะครับผม ตอนนี้ขบวนรถน่าจะกำลังผ่าน ที่รถทุ่งสองห้องนะซึ่งอยู่บริเวณด้านหน้านะครับผมถัดไปทางซ้ายนะ ก็เป็นไม้กั้นเล็กๆนะนี่นะ มาแล้วครับ135ดีเซลนะ GA 4557โอ้โห ผ่านไปอย่างสวยงามนะกับบรรยากาศยามเช้าๆวันนี้ไม่มีแดดแต่บรรยากาศก็ดูร่มรื่นนะ ครับเพื่อนๆครับก็สำหรับขบวนรถที่จะผ่านจุดตัด North Park ขบวนต่อไปนะ รถชานเมืองที่342นะครับชุมทางแก่งคอยกรุงเทพ ตอนนี้พนักงานประจำเครื่องกั้นก็มายืนแล้วนะผม ขบวน342นะ นี่ด้านหลังก็บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับผมเรามองเห็นต้นไม้นะครับอยู่ริมทางนะ เขียวชอุ่มมองแล้วก็รู้สึกแบบสดชื่นสบายตานะครับผม ในระหว่างที่เราก็รอรถไฟมานะ ระหว่างรอก็ฟังเสียงเครื่องกั้นไปนะ ด้านบนก็มีรถไฟฟ้าสายสีแดงวิ่งนะครับผมได้ยินเสียงเมื่อกี้นะ ตอนนี้ขบวนรถนะน่าจะใกล้ผ่านจุดตัดแล้วนะครับผม342นะครับชุมทางแก่งคอยกรุงเทพ สะบัดธงแล้วนะ <laughs> แสดงว่ารถมาแล้วนะครับผม มาแล้วเห็นไฟแล้วนะครับ อันสตอมนะครับ4204ครับ โอ้โห เป็นอันสตอม4204นะ ขบวน342ชุมทางแก่งคอยกรุงเทพ ก็ผ่านจุดตัดเป็นที่เรียบร้อยนะ ครับเพื่อนๆครับก็มาถึงช่วงท้ายคลิปนะ สำหรับคลิปนี้ขบวนสุดท้ายนะเราจะปิดบรรยากาศด้วยขบวนรถเร็วที่111นะขบวนตอง1กรุงเทพเด่นชัยนะครับผม ก็จะผ่านจุดตัด North Park นะ ด้านบนมีเครื่องบินนะครับผม <laughs> มองเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะ ก็ถ้าเรามาอยู่แถวๆหลักสี่เนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะเห็นเครื่องบินนะ take off ขึ้นจากดอนเมืองนะครับผม เป็นอีกบรรยากาศนะแห่งการชมรถไฟนะครับผม ได้ดูทางรถไฟนะแล้วก็เครื่องบินนะครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบ รถไฟกับเครื่องบินนะครับผม ตอนนี้นะขบวน111นะครับ หรือตอง1มาแล้วนะครับผม เห็นอันสตอมนะอันสตอม เปิดไฟ2ดวงสวยงามนะ มาอย่างไวครับอย่างไว4212ครับ โอ้โห ครับก็ผ่าน North Park นะ จอดสถานีหลักสี่สถานีดอนเมืองเป็นสถานีต่อไปนะครับสุดยอดนะบรรยากาศนี้ในช่วงเช้าๆนะครับผม วันนี้ก็ได้มาถ่ายบริเวณ North Park นะให้เพื่อนๆทุกท่านได้ชมนะครับผมสำหรับผู้ที่ชื่นชอบ รถไฟนะ และผู้ที่ชื่นชอบการชมคลิปนะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับแล้วก็กลับมาพบกับผมจ่าบอลคนรักรถไฟได้ใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปด้วยบรรยากาศสวยๆในยามเช้านะครับบริเวณ North Park แห่งนี้นะ แล้วกลับมาพบกับผมได้อีกในคลิปต่อไปนะ อย่าลืมนะถ้าไม่อยากพลาดคลิปรถไฟก็ฝากกดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ